เพื่อนๆครับนี่ครับ มาเจอกิ่งที่มีพลังนะครับ นี่ฮะ ของมะละกอ แขกดำแล้วเนี่ยเพื่อนๆลูกยาวๆสวยๆครับ เราก็จะเอา กิ่งเขานี่นะครับ ไปเสียบยอดต้นของเราครับ ขอแล้วครับเนาะเขาบอกว่าจ้าว่างั้นครับ นี่กิ่งเล็กๆครับ ใบสำหรับเสียบยอดเล็ก <laughs> นี่ครับเพื่อนๆเพลียเยอะเลยอะ เพลียก็เอาออก เดี๋ยวเราไปแต่งอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวไปดู ฮอลแลนด์ด้านนู้นครับผม ได้แล้วครับแขกดำ ด้านนู้นก็ฮอลแลนด์นะเนี่ย ที่นี่เขา ฮอลแลนด์เยอะครับ นี่มีหนึ่งกิ่งครับ เราก็ต้อง มาแอบเอาฮอลแลนด์ไปครับ นี่ครับ เตรียมกิ่งเรียบร้อยเราไปเสียบยอดกันครับ มะละกอฮอลแลนด์กับแขกดำครับผมดูสิลูกดกมากเลยครับ และยังมีกิ่งที่มีพลังอีกเยอะแยะเลยนะครับนี่เดี๋ยวเรามาทำไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ไปเลยครับ